ราศีพิจิกจะมีโชคมีลาภนะคะ แต่ว่าจะเป็นช่วงไหนใครที่เหนื่อยๆท้อๆ หากคุณไม่ฟังคลิปนี้จะถือว่าพลาดมากๆนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปติดตามรับฟังดวงก็สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะ หากใครที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นประจำ คนแชร์ข่าวจะคอยเตือนเสมอนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติ อย่าได้งมงาย เราดูดวงเพื่อที่เรานั้นจะอยู่เหนือดวงนะคะ อย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวง ดูเพื่อเตรียมตัวแก้ไข หากว่าวันข้างหน้าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น เราได้รับรู้แล้วในคลิปนี้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เอาใจช่วยค่ะชาวราศีพิจิกมาฟังกันดีกว่านะคะว่าคุณจะมีโชคมีลาภในช่วงไหนนะคะ คลิปนี้จะบอกคุณได้ค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คลิปนี้คือคลิปของเดือนมีนาคมนะคะ หากคุณเข้ามารับฟังช้า ก็ให้คุณนั้นย้อนกลับไปคิด ทบทวนดูนะคะว่ามันจะจริงไหม หรือหากคุณเข้ามารับฟังเร็วก็นี่คือแนวทางชีวิตของคุณตลอดทั้งเดือนมีนาคมเลย หกสี่ นะคะ มีนาคม หกสี่ ค่ะ ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างใช่ไหมคะ คลิปนี้จะบอกภาพรวมตลอดทั้งเดือนมีนาคมให้เลยนะคะ ทั้งการเงินโชคลาภจะมีไหม และที่สำคัญที่สำคัญค่ะ การงานของคุณนั้นก็จะบอกให้ด้วย ใครเข้ามาฟังถือว่านี่คือแนวทางดีๆสำหรับคุณเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีพิจิก มาฟังกันเลยดีกว่าค่ะว่าคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ขอบอกเรื่องของการงานให้ก่อนนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านนั้นกำลังวิตกกังวลอยู่ว่างานของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ การงานของคุณในช่วงนี้ค่ะ ในช่วงเดือนนี้แหละ คุณจะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำหรือแม้แต่บางคนบางท่านที่ทำอาชีพอิสระทำอาชีพส่วนตัวนะคะ ในช่วงนี้คุณก็จะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยใครที่ทำงานประจำก็จะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ จะมี จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานให้ทำนะคะ จะได้เข้าไปช่วยเหลืองานคนอื่นหรือ จะได้แก้ไขงาน งานแทรก งานเร่งงานด่วน ลักษณะนี้เลยนะคะ ชีวิตการทำงานของคุณในช่วงเดือนนี้ จะได้ทำงานหลากหลายค่ะ ไม่ใช่แค่งานของคุณแล้วนะ ไม่ใช่ว่าทำชิ้นเดียวตลอด ไม่ใช่ละ เหนื่อยและหัวหมุนเอาเรื่องค่ะในช่วงนี้ ชาวราศีพิจิกสำหรับเรื่องของการงานนะคะ จะเริ่มมีสัญญาณเข้ามาเรื่อง งานตั้งแต่ต้นเดือนเลยทีเดียวละค่ะ คุณจะสัมผัสได้เลย หรือว่ารับรู้ได้เลยนะคะว่าโอ้ช่วงเดือนนี้การงานของคุณนั้นต้องยุ่งแน่ๆเตรียมตัวรอเลยค่ะสำหรับใครที่รองานหรือว่าใครที่ตกงานนั่นเองนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิเอ่อเดือนในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ คุณจะมีข่าวดีเข้ามาค่ะ ชาวราศีพิจิก ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำในทันที แต่อย่างน้อยๆนี่คือข่าวดีสำหรับคุณเลยทีเดียวนะคะ ไม่รอเก้ออีกต่อไปมันจะมีความชัดเจนค่ะ แถมจะเป็นข่าวดีอีกต่างหากสำหรับใครที่ไปสมัครงานหรือว่ารองานอยู่นั่นเองนะคะ และ ชาวราศีพิจิกไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ก็ตามนะคะ ในช่วงนี้ไม่ว่างานอะไรก็ตามที่คุณทำคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือในงานของคุณนะคะ งานที่คุณไม่คุ้นเคยหรืองานที่คุณไม่เคยทำแต่คุณจะมีความรู้สึกว่าไม่อาจอั้นเต็มใจที่จะทำไม่เครียดแถมคุณจะทำได้ดีด้วยนะคะ งานแก้ไขคุณก็จะทำได้สำเร็จด้วยในช่วงเดือนนี้ อย่ากดดันตัวเองก็พอค่ะ ให้ใช้สติในการทำงานให้มากๆนะคะ ชาวราศีพิจิกอย่ากดดันตัวเองอย่าลนลานอย่ารีบ ที่ต้องพูดแบบนี้ก็เนื่องจากว่างานเยอะงานที่คนอื่นฝากความหวังเอาไว้ที่คุณก็มี สาเหตุเหล่านี้ล่ะค่ะจะทำให้คุณนั้นพลาดงานหลุดหลงหลงลืมลืมได้นั่นลืมนี่หากเป็นไปได้นะคะ ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ ให้คุณใช้วิธีจดบันทึกเลยนะคะ เรียงลำดับความสำคัญของงานนะคะ งานชิ้นไหนส่งก่อน งานชิ้นไหนสำคัญ อย่าใช้แค่สมองช่วยจำเพียงอย่างเดียวนะคะ ในช่วงนี้ไม่งั้นแล้วก็โอกาสที่จะทำงานพลาด งานส่งแล้วจะต้องกลับมาแก้กลับมาแก้บ่อยเลยล่ะค่ะที่คุณจะเจอ หากคุณนั้นไม่จดบันทึกนะคะ ละเอียดรอบคอบ มีสติอย่ากดดันตัวเอง ย้ำให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าคุณมีสิ่งเหล่านี้อยู่ งาน คุณรอดอย่างแน่นอนค่ะ หากคุณนั้น งานเยอะให้รีบทำรีบเคลียร์ซะ อย่าโอเอนะคะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้ว งานด่วนมาแทรกคุณแย่แน่ๆค่ะ งานกองท่วมหัวแน่ๆ หัวหมุนหัวฟูเลยแหละ งานนี้หากคุณไม่เร่งงานในมือให้เสร็จนะคะ ยิ่งเสร็จก่อนกำหนดยิ่งจะเป็นผลดีต่อคุณค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ชาวราศีพิจิกไม่ว่าคุณจะติดต่อเจรจาใดๆก็ตาม ในช่วงในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณจะสำเร็จดีนะ และที่สำคัญค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตามอบมอบหมายงาน ให้คุณทำและคุณก็จะทำสำเร็จด้วยในงานนี้นะคะ เอาละจบเรื่องของงานนะคะ อย่าลืมนะคะ ชาวราศีพิจิก ให้คุณมีสติอย่ากดดันตัวเอง ให้เรียงลำดับความสำคัญของงานสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ เท่านี้คุณก็จะรอดค่ะ อย่าใช้แค่ความจำไม่เอานะคะ แล้วทีนี้ก็มาที่เรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกกันบ้างค่ะว่าคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ การเงินของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้จะบอกว่าเงินเข้ามือซ้ายออกมือขวานะคะ หมุนไปหมุนมาค่ะ แต่ว่าฟังแล้วอย่าตกอกตกใจนะคะ หมุนไปหมุนมาก็จริง แต่ช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ คุณจะดีขึ้นกว่าช่วงเดือนมกราหรือว่ากุมภานะ อย่างน้อยๆคุณก็จะดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะใครที่ติดติดขัดขัดการเงินไม่พอใช้ในช่วงเดือนนี้ล่ะค่ะ คุณจะดีขึ้น มันจะมีเวลาให้คุณนั้นได้หายใจหายคอโล่งบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงเดือนนี้ค่ะ คุณจะมีโอกาสได้เงินพิเศษเพิ่มเข้ามานอกเหนือจากรายได้หลักของคุณนะคะ เรียกได้ว่าดีค่ะ การเงินดีขึ้น แต่ยังไม่รวยนะคะ ขอออกตัวบอกล่วงหน้าเลยนะคะว่ายังไม่รวยนะ แต่คุณจะมีจับจ่ายใช้สอยคล่องมือค่ะ เพราะคุณมีดวงจะได้เงินแบบที่คุณคาดไม่ถึงนั่นเองนะคะ หรือจะมีโชคเรื่องของการเงินนั่นเองนี่แหละค่ะ สิ่งที่บอกว่าคุณจะมีโชคลาภนะคะ การเงินของคุณจะมาในลักษณะไหนบ้าง เช่นนะคะ เงินจากการที่มีคนให้ ไม่ว่าใครให้ก็ตามละ แต่คุณจะได้อย่างแน่นอน เงินจากงานพิเศษ เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่ว่าข้อนี้อย่าเยอะนะคะ สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เพราะว่าชาวราศีพิจิกหลายๆท่านที่ผ่านมา การเงินของคุณหรือว่าโชคลาภของคุณมักจะมาจากงานนะคะ หอมปากหอมคอก็พอ บางท่านมีดวงต้องกู้ยืมเงินด้วยนะคะ เหล่านี้คือที่มาของเงิน เงินที่คุณคาดไม่ถึงนั่นล่ะค่ะ หรือว่าเงินแบบฟุกๆนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านบุญวาสนาไม่เหมือนกัน หรือว่าพื้นฐานของดวงไม่เหมือนกัน การได้มาของเงินก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่อย่างน้อยๆขอให้คุณรับรู้เอาไว้เลยนะคะว่าคุณมีดวงที่จะได้เงินอย่างแน่นอนค่ะ ดวงคนจะได้มันก็ต้องได้ จะมากหรือน้อยคุณก็ต้องได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างอีกต่างหาก ในช่วงนี้คุณมีดวงลักษณะนี้ด้วยนะคะ ชาวราศีพิจิก ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตปกติหรือว่าคนที่ทำมาค้าขายนะคะ จะมีคนเข้ามารบกวนขอกู้ยืมเงินคุณค่ะ อ่า ฟังนะ หากคุณจะช่วยเหลือใครนะคะ ในช่วงนี้ให้คิดให้มากๆ อย่าช่วยเหลือเพราะว่าสงสาร คนที่จะเข้ามาขอกู้ยืมเงินหรือว่าจะมาขอเครดิตจากเรานะคะ เขาไม่ยิ้มมาหรอกค่ะ เขาจะตีหน้าเศร้ามานะ จงช่วยเหลือที่เขาเป็นคนดีนะคะ หากอยากจะช่วยเหลือจะได้ไม่เสียความรู้สึกซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นเองนะคะ เคยช่วยเขาไปไม่ได้คืนก็โดนมาแล้วนะคะ ชาวราศีพิจิก เอ่อ ช่วยเขาแล้วมานั่งร้องไห้มานั่งเสียใจทีหลังก็โดนมาแล้ว ครั้งนี้หากจะ เอ่อ ช่วย ช่วยใครนะคะ คำพูดบาง บางท่านนะคะ หากท่านไหนที่คุณเคยช่วยแล้วคำพูดไม่อยู่กับร่องกับรอย หรือว่าพูดแล้วไม่เป็นคำพูดในช่วงนี้ก็ปล่อยผ่านซะบ้างค่ะ ไม่ต้องฟังก็ได้ หรือฟังแต่ไม่ต้องช่วยหาทางหลีกเลี่ยง ก็พอนะคะ คุณจะได้ไม่เสียใจให้ครั้งที่ผ่านมาเป็นบทเรียนให้คุณนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการเงินของคุณนั้นกว่าจะได้มาแต่ละบาท คุณก็เหนื่อยสายตัวแทบขาด แทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยทีเดียวนะคะ อย่าลืมนะจะช่วยเหลือใครให้ที่ผ่านมาเป็นบทเรียนของคุณด้วย ในเดือนนี้ค่าใช้จ่ายของคุณจะเยอะขึ้นนะคะ ชาวราศีพิจิก โดยเฉพาะเกี่ยวกับคนในครอบครัวค่ะ อาจจะเป็นสามีบุตร หรือว่าภรรยาหรือว่าบุตรของคุณนั่นนะคะ มีเกณฑ์จะหมดเงินไปกับบุคคลเหล่านี้สูงมากๆด้วย หากเขาไม่เจ็บป่วย คุณก็จะมีเหตุให้ต้องใช้เงินไปกับบุคคลเหล่านี้นะคะ และค่าใช้จ่ายบางอย่างของคุณจะได้จ่ายมากกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยค่ะ แต่ว่าข้อดีนะคะ หากคุณไปขอความช่วยเหลือจากใคร หรือว่าไปกู้ยืมนั่นเองนะคะ คุณก็มีดวงที่จะประสบความสำเร็จค่ะ อยากให้คุณปล่อยวาง ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้รู้สึกว่าคุณจะเครียดเครียด สมองจะตึงๆ คิดอะไรไม่ค่อยออกเบลอๆด้วยนะคะ บางครั้ง อยากให้คุณปล่อยวางนะคะ อย่าคิดล่วงหน้า อย่ากังวลไปเองค่ะ มันจะทำให้คุณนั้นเครียด ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอคุณจะรอดพ้นอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม และคุณจะมีคนคอยช่วยเหลือ อะไรที่คุณวิตกกังวลอยู่พูดออกมาบ้างนะคะ ระบายออกมากับคนที่คุณไว้ใจ ขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณเคารพนับถือค่ะ คุณจะรอดพ้นในทุกๆเรื่องอย่างแน่นอน แถมอีกนิดนึงนะคะ ชาวราศีพิจิก มีดวงจะหมดเงินไปกับเครื่องใช้ไฟฟ้า รถโทรศัพท์ หรือว่าสิ่งของบางอย่างที่คุณอยากจะได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นแล้ว อะไรก็ตามค่ะที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งจับจ่ายใช้สอยนะคะ ในช่วงนี้เอาใจช่วยค่ะชาวราศีพิจิกให้คุณโชคดีมีความสุข การงานก็ขอให้ราบรื่นมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ และการเงินก็ขอให้มีกินมีใช้เงินไหลนองทองไหลมาค่ะ ชาวราศีพิจิก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับคนแชร์ข่าวพารวย ขอให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีมีความสุขอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะก่อนจะออกนอกบ้านก็อย่าลืมแมสติดตัวนะคะฝุ่น พี เอ็ม ก็เยอะค่ะในช่วงนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ